โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
อ่า เป็นยังไงบ้าง เปิดกองไปแล้วกี่หมื่นฟ้า
เปิดกองไปแล้ว ตอนนี้ก็ใกล้จะปิดกองแล้วครับ
เออ
ใช่ครับ
<laughs> ก็สนุกครับ เป็นบรรยากาศที่
สนุกครับ
เออ เพราะว่าเราอยู่ในวัยใกล้ๆกันด้วยครับ ก็ค่อนข้างสนิทกัน
เออ เราได้เห็นตัว teaser official teaser มาแล้วล่าสุดเป็นไงพอใจในผลงานตัวเองไหม
อ่า รู้สึกว่าชอบนะ รู้สึกว่า mood mood ของ
ชอบครับ
teaser ซีรีส์น่ารักมากเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ดูที่แบบดูอบอุ่นด้วยอะครับ
อืมครับ ก็รู้สึกว่าเออกล้องโทมัสก็น่ารักดี แล้วก็เออมวลมันดีหมายถึงแบบ mood mood ซีรีส์มันดีด้วย
เออเป็นไงพอเวลาแบบถึงเวลาทำงานจริงๆแล้วแบบว่ามัน เรารู้สึกว่ามันแบบแตกต่างจากที่เราคิดไปเยอะไหม
เออ
ก็
แพทจีดีกว่าครั้งแรกเลย
โอเค
เออ
อืมแตกต่างไปที่คิดเยอะอยู่นะครับก็มีทั้งแบบที่สนุกมากกว่าที่คิดแล้วก็เหนื่อยมากกว่าที่คิดด้วยครับก็เช่นแบบไปทะเลอะไรเงี้ยครับก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแต่ก็มันจะมีแฝงความสนุกมาด้วยอะครับก็หวังว่าพวกเราจะส่งความสนุกไปถึงคนดูด้วยนะ
อืม
เออ
เออเราเผาเป็นไงลูก
ครับก็มีรู้สึกว่าแล้วแต่ซีนมากกว่าบางซีนก็สนุกแบบ energy แบบดีมากๆเลยดีดมากๆแล้วก็บางซีนก็อาจจะใช้พลังงานค่อนข้างเยอะครับแบบรับหลายมุมรับหลายกล้องอะไรเงี้ยด้วยแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เราเก่งขึ้นนะครับอืมสนุกดี
อ่ะอยากฝากแฟนๆให้เป็นกำลังใจยังไงเนี่ยเดี๋ยวแบบว่าเราจะมี อี พี แรกแล้วเหมือนบัตรโซเอาไปแล้วมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงเป็นยังไง
ครับก็บัตรโซเอาเรียบร้อยแล้วครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากๆนะครับก็จะดูได้จะได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมๆกันนะครับสนุกแน่นอนครับ
ผม
อ่า
ผมก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยว on ถึงปีหน้าเลยใช่ไหม
ใช่เอ้ยใช่
ใช่ครับแล้วก็ทรงผมผมในเรื่องมันก็จะแบบแปลกๆนิดนึงนะครับแบบไม่ค่อยบางบางบางซีนก็ยาวบางซีนก็สั้น
ไม่ไม่
<laughs> อ๋ออ๋อไม่ได้เหรอโอเคครับ
อ่าเอามาพูดถึงเรียลลิตี้ดีกว่าเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
เรียลิตี้
เออเจ็ดสี่ก็วุ่นวายกันพอดูเลย
อ่า
ก็ตอนนี้นะครับเป็น อี พี ที่
สี่พรุ่งนี้ห้าแล้ว
สี่แล้วพรุ่งนี้เป็นอี พี ที่ห้าครับผม
พรุ่งนี้จะได้เลือกคู่แล้วครับ
ใช่ครับจะได้เลือก partner เป็นของตัวเอง
เป็นตามที่คนเขาคาดการณ์ไว้หรือเปล่า
ใช่
ผม
คาดการณ์อะไรไปครับ
อันผมจะบอกว่าเป็นอย่างนั้นแหละครับเป็นเป็นตามที่ทุกคนคาดไว้
ฮะ
เอ้าเอาเงินเลยเหรอเฉลยเลย
เดี๋ยวนะ วัน อันอันนี้คือ on ตอนไหนครับเอาวันนี้เลยป่ะครับ
เออ
อ้าวโอเคครับ
เอาดีกว่าเป็นเป็นอย่างที่ทุกคนคาดไว้ดีกว่าไหมอ่ะพรุ่งนี้ก็ได้เอาพรุ่งนี้ก็ได้
มัน
พรุ่งนี้เหรอเป็นอย่างที่ทุกคนคาดไว้ไหมก็
เอา ได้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 แป๊บเดียว
ได้ครับ
ไม่รู้ว่าเอาพรุ่งนี้
แต่แป๊บเดียวค่ะสองคำถาม
หลุดไปหลายเรื่อง
ก็ไฟเอาน้องแอนฟัง มือถือได้อยู่นะ พาพูดเสียงดังนิดนึง
ได้ครับ
อ่ะ โอเคเป็นอย่างที่เราคาดการไว้ไหมหรือว่าต้องให้แฟนๆรอลุ้น
คาดการณ์อะไรไว้ครับ
คาดการณ์แบบว่าเออ แบบว่ากับเรากับตีตีอันนี้กับนิวสี่หรือว่า
โอ้ย ผมว่าก็มีทั้งที่คาดการไว้แล้วก็มีที่คาดไม่ถึงเหมือนกันครับ
เออเพราะว่าแฟนๆต้องรอลุ้นใช่ไหมสำหรับ
อืมครับ ใช่ก็
ใช่
เดวิตี้
สนุกแน่นอนครับพรุ่งนี้
อ่ะงั้นให้ฝากหน่อยให้ฝากเดวิตี้หน่อยพรุ่งนี้แฟนๆต้องลุ้นอะไรบ้าง
อืม
แฟนๆต้องลุ้น
จะเสียน้ำตาหรือเปล่า
อ๋อ ต้องลุ้นตอนแรกอย่างแรกเลยครับว่าเปิดมาแล้วจากที่พี่ป๋อชนะครั้งที่แล้วพี่ป๋อจะเลือกใคร
ใช่จากการที่มิชชาดานฟิชชั่นเดินแบบ
เดินแบบ
อ่า
ผมจะเลือกใครก็ไปรอลุ้นนะครับ
ครับผมแล้วก็
แล้วก็อ่ะ
รอลุ้นว่า ในแต่ละคนจะเลือกใครนะครับผม
อืม
แล้วก็ จะมีหมีหรือเปล่า
เฮ้ยเขาเฉลยแล้วว่ามี
อ๋อใช่มีแต่ว่าใครจะได้หมี
ใครจะได้
เออ
ก็ไปรอลุ้นนะครับ
แล้วทุกอย่างเป็นอย่างที่แฟนๆเดาไว้ไหม
อันนี้ก็บอกไม่ได้
ฝากไว้เลย
ครับผม
อ่า
ว่าเป็นอย่างที่เดาไว้ไหมแต่ว่า ทุกคนน่าจะชอบ อี พี นี้ครับเป็น
อ่า
อี พี ที่หลากหลายอารมณ์เนาะ
อ่า
ใช่ครับ
รอชมกี่โมงยังไงฝากเลยครับ
ครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับตอนสี่ทุ่มสิบห้า
สี่ทุ่มสิบห้า
ทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
แล้วก็แบบ uncut ใน YouTube นะครับผมห้าทุ่มสิบห้าครับ
ใช่ครับฝากด้วยนะครับ
โอเค อินเสิร์ต รอบหน้าค่อยเจอกันใหม่นะจ๊ะ ด่วนเกินรอมารอมาสามชั่วโมงก็มาตัดรอแบบนี้หรอ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
เผาเลยดีไหม ไม่เป็นไรลูกเจอกันกัน
ได้ครับ
ใช่กี่โมงคะ
อาทิตย์หน้า
บ๊ายบาย ภาพนิ่งนะคะ ไม่ไม่ต้องใช้จากพรุ่งนี้ทีเดียวเลย โอเคค่ะ ได้เป็นห้าเออ ขอบคุณค่ะไว้เจอกัน
ครับ